Digital Transformation คำนี้เราน่าจะได้ยินกันบ่อยมากเลยนะครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยความหมายของมันคืออะไรกันแน่ คือหลายคนอาจจะนึกไปว่า เอ๊ะ มันคือการซื้อเทคโนโลยีใหม่ ๆ หรือเปล่า แต่ความจริงแล้ว โอ้โห มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจคำนี้กันใหม่ ให้เห็นภาพกันแบบชัด ๆ ไปเลย
สไลด์นี้คือเห็นภาพชัดเลยครับ สิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดเนี่ยมันก็คือเรื่องของการซื้อซอฟต์แวร์ใหม่ๆใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะ แต่มันเป็นแค่ส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเองครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่อยู่ใต้น้ำไอ้ส่วนที่มันใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดเลยนะ มันคือการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรทั้งหมดต่างหากครับ
โอเค เพื่อให้เราเข้าใจตรงกันเป๊ะๆนะครับ นี่คือนิยามแบบทางการของมันเลย Digital Transformation ก็คือการปฏิรูปองค์กรอย่างรอบด้านนะครับ เพื่อสร้างคุณค่าใหม่ให้กับลูกค้า และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน สังเกต keyword สำคัญนะครับคำว่ารอบด้านเนี่ย แปลว่ามันไม่ใช่แค่แผนก IT หรือแผนกใดแผนกหนึ่ง แต่คือทั้งองค์กร และเป้าหมายสูงสุดของมันก็คือการสร้างคุณค่าใหม่ ไม่ใช่แค่ทำงานแบบเดิมให้มันเร็วขึ้นเฉยๆ เห็นไหมครับว่ามันลึกซึ้งกว่าแค่การซื้อเครื่องมือใหม่ๆ เยอะเลย
และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย หัวใจสำคัญคือการปรับเปลี่ยนแนวคิดและวัฒนธรรมองค์กร ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราเอารถสปอร์ตคันล่าสุดไปให้คนขับรถม้าลองขับ แต่เขายังใช้วิธีคิดแบบเดิมๆ คือยังพยายามจะเอาแส้ไปฟาดรถ ผลลัพธ์มันก็คงออกมาไม่ดีใช่ไหมครับ เรื่องนี้ก็เหมือนกันเลยครับ ต่อให้เรามีเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในโลก แต่ถ้าคนยังไม่เปลี่ยน มันก็ไม่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงได้เลย
พอเราเข้าใจแล้วว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงที่แก่นกลางขององค์กรเนี่ยคำถามต่อมาที่สำคัญมากๆก็คือ แล้วเราจะทำไปเพื่ออะไรล่ะ เป้าหมายที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ มันคืออะไรกันแน่
เป้าหมายหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 เรื่องด้วยกันครับ เรื่องแรกเลยก็คือการสร้างประสบการณ์ที่ดีขึ้นให้กับลูกค้า 2 คือการปรับปรุงกระบวนการทำงานภายในองค์กรของเราให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น และ 3 ซึ่งอันนี้น่าตื่นเต้นมาก ก็คือการจุดประกายไอเดียเพื่อสร้างโมเดลธุรกิจใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยทำมาก่อนเลยก็ได้ครับ เอาละครับ เพื่อให้ไอเดียที่มันดูยิ่งใหญ่เนี่ยมันจับต้องได้มากขึ้น ลองนึกภาพตามแบบนี้ก็ได้ครับว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนกับการสร้างบ้านหลังหนึ่งเลยนะ ซึ่งมันก็ต้องมีเสาหลักที่แข็งแรงสี่ต้นคอยค้ำจุนอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเสาทั้ง 4 ต้นนี้มีอะไรบ้าง
และนี่ก็คือเสาหลักทั้ง 4 ต้นครับ 1 คือลูกค้าหรือก็คือการเข้าใจพวกเขาให้ลึกซึ้งขึ้น 2. กระบวนการ คือการทำให้เราทำงานได้ฉลาดขึ้น 3. โมเดลธุรกิจ คือการหาทางสร้างรายได้ใหม่ๆ และ 4. วัฒนธรรมองค์กร ซึ่งเป็นรากฐานของทั้งหมดเลยครับ ทั้ง 4 ส่วนนี้ต้องพัฒนาไปพร้อมๆ กันนะครับ จะขาดเสาต้นไหนไปก็ไม่ได้เลยครับ
มาดูกันที่เสาต้นแรกกันเลย เรื่องของลูกค้าครับ ในยุคดิจิตอลเนี่ยเราสามารถใช้ข้อมูลต่างๆ มาทำความเข้าใจพฤติกรรม ความต้องการของลูกค้าได้ลึกซึ้งกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปออกแบบประสบการณ์ที่มันราบรื่น และรู้สึกว่าเป็นส่วนตัวมากขึ้นสำหรับลูกค้าแต่ละคนทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์นี้เข้าใจเราจริง ๆ
ต่อกันที่เสาต้นที่ 2 นะครับ เรื่องของกระบวนการ หรือก็คือการทำงานภายในของเรานั่นเองครับ เราสามารถใช้เทคโนโลยีมาทำให้มันง่ายขึ้นได้เยอะเลย เช่น ใช้ระบบอัตโนมัติ หรือ automation มาทำงานซ้ำๆที่น่าเบื่อแทนคน หรือใช้ AI มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น หรือจะใช้ Cloud Computing เพื่อให้ทีมทำงานร่วมกันได้จากทุกที่ ทุกอย่างนี้ก็เพื่อให้ทำให้การทำงานภายในของเรามันเร็วขึ้น คล่องตัวขึ้น แล้วก็ผิดพลาดน้อยลงครับ
มาถึงเสาต้นที่ 3 โมเดลธุรกิจครับ ผมว่าณตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยก็ว่าได้ มันคือการใช้เทคโนโลยีเพื่อคิดค้นหาแหล่งรายได้ใหม่ๆ หรืออาจจะถึงขั้นเปลี่ยนวิธีการนำเสนอสินค้าและบริการของเราไปเลยก็ได้ เพื่อให้ธุรกิจของเราสามารถอยู่รอด และก็เติบโตได้ในโลกที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก หรือที่เขาเรียกกันว่าโลกที่โดน disrupt นั่นแหละครับ
ถ้าจะให้ยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุดเลยนะ ก็คือการเปลี่ยนจากการขายของแบบครั้งเดียวจบอย่างสมัยก่อน ที่เราต้องไปซื้อแผ่นหนังหรือแผ่นซีดี มาสู่โมเดลธุรกิจแบบจ่ายรายเดือน หรือ subscription ที่เราคุ้นเคยกันดีในบริการอย่าง Netflix หรือ Spotify นี่แหละครับ คือตัวอย่างของการเปลี่ยนโมเดลธุรกิจอย่างสิ้นเชิงเลย และแล้วก็มาถึงเสาต้นสุดท้าย แต่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้ครับ เปรียบไปแล้วก็เหมือนรากของต้นไม้ทั้งต้นเลยนะ นั่นก็คือเรื่องของวัฒนธรรมและองค์กรครับ เพราะลองคิดดูนะครับ ต่อให้เรามีลูกค้าที่ดี กระบวนการที่เยี่ยมยอด และโมเดลธุรกิจที่ล้ำสมัยแค่ไหน แต่ถ้าคนในองค์กรซึ่งเป็นเหมือนรากแก้วยังไม่แข็งแรง ไม่มีวัฒนธรรมที่เปิดรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่กล้าที่จะทดลอง สุดท้ายแล้ว ต้นไม้ที่ชื่อว่าองค์กรของเราเนี่ยก็ไม่มีทางเติบโตได้อย่างยั่งยืนแน่นอนครับ พอเราเห็นภาพรวมของเสาทั้ง 4 ต้นแล้วเนี่ย มันก็เริ่มจะชัดขึ้นเรื่อยๆ แล้วใช่ไหมครับ ว่าทั้งหมดเนี่ยมันเชื่อมกันหมดเลย และมันก็นำเรามาสู่บทสรุปที่สำคัญที่สุดครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเนี่ยมันต้องเริ่มที่แก่นกลาง ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเครื่องมือที่อยู่ภายนอก
และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดเลยครับ ที่เราอยากจะย้ำกันอีกที ในองค์กรที่ประสบความสำเร็จยุคใหม่เนี่ยเทคโนโลยีมันไม่ใช่แค่แผนก support หรือเครื่องมือเสริมอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือหัวใจของธุรกิจเลย เป็นแกนกลางที่ขับเคลื่อนทุกๆการตัดสินใจ ตั้งแต่การพัฒนาสินค้าไปจนถึงการบริการลูกค้าเลยครับ
และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราไปลองคิดกันต่อก็คือ องค์กรที่พวกเราทำงานอยู่ หรือธุรกิจที่เรากำลังทำมันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงที่แก่นกลางแบบนี้ แล้วหรือยังครับ